Sacrificial lamb.
เจ้าลูกแกผู้เสียสละ
You will receive our most sacred body.
เจ้าจะได้รับร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ ของพวกเรา โอ้
It begins.
มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไอ้หนุ่ม ฮะ อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ถูกล็อกนะครับ
Oh, what the fuck?
เอ่ออะไรวะเนี่ย
Hey,
เฮ้ย
stop it.
หยุดเลย
Hey, Yankee.
เฮ้ย คนอเมริกัน ชื่ออะไรเนี่ย
Leon.
ลีออน
Quiet type, eh?
ไม่ค่อยพูดเนาะ
I'm Luis Serra.
เออผมรู้ ใช่ละ
Guess you and me
ฉันขอเดา ว่าเราคงมาสถานที่พักผิดที่แล้ว
the wrong spot to vacation, eh? Hey,
เอ้ย หยุดหยุดที่
stop it. You move, I move.
ถ้าโดน ถ้านายเดินฉันก็เดิน ด้วย
Beat up enough as it is.
ถูกถูกลากมาแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> อืม
I can see you're thinking.
ฉันรู้ว่านายคิดจะทำอะไร
Bet you've been in spots like this before.
พนันได้เลยว่านายน่าจะเจออะไรแบบนี้มาก่อน
I guess
ฉันเดานะ
you're here looking for someone.
นายคงอาจจะตามหาใครสักคน
One more guess.
อ่ะ ฉันเดาอีกทีแล้วกัน อาจจะ เป็น
Some missing senorita?
เด็กสาวที่หายไป
Young girl?
ผู้หญิงเหรอ
Talk.
พูด
Now.
เดี๋ยวนี้
All right.
อ่ะก็ได้
See,
ฟังนะ
heard chatter about
ฉันได้ยินว่าพวกมันน่าจะย้าย
Moving her.
ที่ไหนไม่รู้ ย้ายเธอที่ไหน
Where?
Who knows?
จะไปรู้แล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ย
But later, saw some men dragging someone
ฉันก็เห็นคนคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย น่าจะลากใครสักคนหนึ่งไปที่โบสถ์เก่าไป
to the old church.
เอ้ย แม่งเอ้ย
Hanging with you.
อยู่กันมาทีไรต้องเจ็บตัว เอ้ย <coughs> โอ้จังหวะนี้นะครับ ลุงจะเข้ามาฟันนะครับ โอ้โหทำไงดีครับลีออน ฟาดไปทีนึง ฟาดไปทีนึง เอา เอา เอารัดคอแล้วครับ อือโอ้ โอ้ เอ้ย ลุงก็ฟาดไม่โดน เอ้ย ดึงชักกระเยอะแข่งกัน <laughs> ลีออน โอ้โห นิ่งมาเลยนะครับ โคตรโหด เอาลุย ปลดกุญแจ
Hey, we're not done here!
เฮ้ยยังคุยไม่จบนะเว้ย
Later, amigo.
โชคดีไอ้หนุ่ม เหลือจะเชื่อจริงๆ หยิบกุญแจ ปลดล็อกตัวเอง มา
Shit, they took my gear.
ให้ ตายดิ แม่งเอาของไปหมดเลย สุดยอดจริงๆ โอเคนะครับผมนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ เช้าสายบ่ายเย็นกินข้าวกันหรือยังนะครับ วันนี้มาอยู่กับ เกม
Condor One to Roost.
Resident Evil สี่ Remake นะครับนะ
I've located Baby Eagle.
เขา เดวันพูดถึงรู้
It sounds like she's being kept in some church.
พบตำแหน่งของลูกสาวแล้ว
Great. That's good news.
เยี่ยม นั่นเป็น ข่าวที่ดีเลย
I heard it from this guy I met.
ผมได้ข้อมูลจากชายคนหนึ่ง
He said his name is
เขาบอกว่าชื่อหลุยส์
Luis Serra. There's something fishy about him.
ดูเหมือนว่าคนคนนี้เนี่ยน่า จะมีอะไรบางอย่าง
I need you to run a background check.
นะ คุณลองช่วยเช็ค ประวัติให้ทีหน่อย
Will call Condor One. I'll see what I can find.
แน่นอนคอนดอร์
In the meantime, make your way to that church.
เดี๋ยวฉันจะหา อะไรให้ระหว่างนี้นายหาทางไปที่โบสถ์พอดี
Right. I'm probably due for confession anyway.
โอเค ฉันกำลังจะไปสารภาพบาป พอดี
Condor one, out.
เลิกกัน โอเคนะครับ อ่า หลังจากที่เปิดตัวเริ่มแรก ลีออนถูกติดเชื้อนะครับ จากภาคต้นฉบับนั่นเอง แล้วเราก็ไม่มีของอะไรเลย มีแต่สมุนไพรธรรมดา เยี่ยมจริงๆ แล้วเราก็เดินไปไง เอ้ย มีใครเอ่ย ฮันแน่ลุง อยู่ข้างหลังมันไม่ดีรู้ไหม <coughs> นิ่งไปแล้วหนึ่ง ได้มีด แล้วก็เปิดประตูไง เอ้า สวัสดีครับ มาสนใจจะสู้ไหมครับ นี่สนใจจะสู้ไหมครับ นี่ อืม พลาดแล้ว ผม เล่นใน demo มานะครับ เลยค่อนข้างที่จะรู้ในการ parry หน่อย แต่ถ้าหลังจากนี้หลังจากไปถึงตรงไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงปราสาทเนี่ยผมก็ไม่รู้ละ <laughs> อย่างเงี้ยเฮ้ย โอเค เรามีแค่มีดสามเล่ม กลายเป็นโซโลสามดาบเลยทีนี้ <laughs> โซโลใช้คาตานะนะครับลีออนใช้มีดทำครัว มา อ๋อ แล้วเราก็ อ๋อ โอเค ประตูฝั่งนี้น่าจะล็อกนะครับมาเราต้องรีบวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง กระโดดข้ามเอ้ย กระโดดข้ามเอ้ย แล้วก็วิ่งไง ชึบ โอ้โห ตีลังกา กูได้ของคืนแล้ว เยี่ยม
I'll be taking these back.
นี่ ไง ขอคืนหน่อยนะ โอ้ได้ปืนพร้อมเลย ฟุบเปิดประตู อ่า โอเค เฮ้ย หน้าคุ้นๆ โอ้โห
Over here,
ย
stranger.
มานี่สิคนแปลกหน้า
Who's that?
ใครนะ เอ้ย ลีออน นายไม่รู้ไม่รู้จักได้ไง โอ้ โห
Let's do some business then, eh?
เอ้า เดี๋ยว เอ้า ถามจริง แต่เอาแต่คว้างระเบิดได้ เอาไม่เอาดีกว่า โอ้โห จบแล้ว ช่วยกำจัดหนูในโรงงานที เราไม่รู้ว่าพวกมันติดเชื้อโรคมาหรือเปล่า โอเค ความคืบหน้าสามตัวได้สปินเนลสามอ๋อน่าจะอ๋อ น่าจะหนูในโรงงานนี้ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปืนนะครับ ผมรู้สึกว่าการใช้ปืนใน Deluxe Edition มันจะอาจจะโกงไปนิดนึง ไอ้นี่ไงหนู หนู หนูจี๊ดนะครับ รัตทุย รัตทุย หนู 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 หนูนี่ไง อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อีกตัวหนึ่ง อ๋อนี่ไง เอ้ย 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 หนูมันจุ๊อ่ะ เอ้ย เอ้ย หนูมันจุ๊อืม
Yes.
นี่เปิดได้ โอ้ กระสุน yes <laughs> ลีออน นะครับ อุ้ย ไพลิน เพชรสีม่วง อ๋อ นี่ไง โอ้ นี่เราสามารถเปิดแมปแล้วดูได้เลยนะว่านะครับนะว่าของมัน ตกอยู่ตรงไหนบ้าง อะไรที่เรายังไม่ได้ ไปสำรวจเนาะ มา ได้เวลาไปส่ง quest นะครับ ฟืบ
So that's a request done.
โอเค เราจะไม่ขายปืนนะครับ เพื่อความยุติธรรมนะครับ โอเค
And dusted, eh?
ฟึบ แล้วก็ reload ไง
Good stuff, mate.
เราจะใช้ปืนหลักนะครับ ปืนในเกม ส่วน deluxe ก็อาจจะอาจจะไม่ได้ใช้นะครับนะ เพื่อความเป็น original นะครับนะ
Ah, I see you welcome.
นี่โอ้โห พ่อค้า
Nice work.
นี่ไง quest เสร็จแล้ว เอ้า quest เสร็จสองอัน
Got some rare things on sale, stranger.
มีของขายมาเจ้าคนแปลกหน้า โอ้โห เสียง
Anything else I can help you with?
เป็นเสียงที่พูดตรงๆเลยว่าคิดถึงมาก คิดถึงจริงๆโอเคเดี๋ยวใส่เพชรก่อน
Crossing your T's, don't get yourself
ฟึบ ก็ โอเค ใส่แบบนี้ เยี่ยม ก็ โอ้ อันนี้ยัง
killed.
ยังอีกเยอะเลย
Welcome.
แล้วเราก็ขายไง อืม ขายเอาเงินเลย
Thank you. Came into some other bits and bobs too, mate.
อืม เราซื้อกระเป๋าก่อนแล้ว กัน
A bit more space never hurt anyone. Perfect size for you, stranger.
ไรเฟิล
Got a selection.
แต่เราต้องเน้นมีดก่อนครับ
There you are,
เพื่อความทนทานหน่อย
as you wished.
ยู เอส พี เอ่อ อัพความแรงสักนิดนึง
Dazzled, are you? <laughs>
แล้วก็
Our craftsmanship demands no less.
โอ๊ย ไม่ได้นี่ หว่า ขายอะไรได้บ้าง จะได้สักพันสอง เอ่อ
Your valuables won't do you much good in the grave.
ขายมีดทำครัว ได้เท่าไหร่ แปดร้อย <laughs> ไม่คุ้ม ระเบิดมือ เอ่อ ไข่ไก่ผง ไม่ได้วะ
Will that come back any time?
ไม่เป็นไร เราก็จะใช้แบบนี้แหละ ไรเฟิล ไรเฟิลจริงๆก็น่าซื้อนะครับ แต่ว่าผมรู้สึก ว่าขอเอามีดก่อนแล้วกัน
Hell am I?
เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ ผมลืมไป part ที่แล้วนะครับ เราใช้กล่อง กล่องเก็บของเป็นสีแดงเนาะ แต่ว่ารอบนี้เราจะ ทำไมลีออนวิ่งช้าจัง อ๋อ
<laughs>
ฟึบ นี่ เราจะใช้กล่องคลาสสิกเลย
Gun rhymes with fun for a reason, stranger.
นะครับ เพื่อความเป็นตัวเกมของ เอ้ย เนี่ย สวยครับ เอ้ย เตะไปทีนึงดิ อ่ะ ให้โอกาส ให้โอกาส มา ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้น ลุกขึ้น จังหวะนี้ทำไง ฟันเหมือนเดิมแล้วก็เตะไง อืม ย้อน เอ่อ ไม่ใช้กระสุน ไม่ใช้กระสุน เดี๋ยวเปลืองกระสุน นี่ครับ ประหยัด ประหยัดกระสุนไว้ก่อน <laughs> แพรรี่แล้วก็เตะ <laughs> เท่จัด ป่ะ โย โอนนเมืองในตำนาน โอ้โห แล้วเราก็ลงเลย ไม่มีไรเฟิลอ่ะ เสียดาย มา มาเลย มา ผมเปิด ผมลองเปิดเสียงคลาสสิกดูนะครับ โอ้โห เสียงคลาสสิกจริงๆ มา มา ตรงนี้ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับแบบนี้ไม่ได้ จับแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ย ยิงกัน เฮ้ย เฮ้ย ระเบิด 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 โอ้โห เล่นระเบิดมัน มันไม่ดีนะรู้ไหม อืม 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 เล่นระเบิดมันไม่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ไม่ให้เกิด ยิง ยิง เตะไง เฮ้ย โอเค ตามมาเลย ปุ่ม โดนพวกกันเอง เฮ้ย ไม่โดนเหรอ หลบไง โยโยโย ปึ้ม เอา อืม โดนพวกกันเอง ปุ่ม ผมไม่โดนเหรอ โห อืม ถือระเบิด มันไม่ดีต่อสุขภาพ เอ่อ ใช้ ใช้มีดอะไรก่อน อืม ไม่ให้ปลา <laughs> ไม่ให้ปลา โอ้ชิต ป้า ป้า ทำอะไรมันไม่ดีอะรู้ไหม เอ้ย เอ้ย จะตาย อืม จะตาย เดี๋ยวก่อน กินไข่ไก่เพื่อสุขภาพ อืม แล้วก็ทำการเข้าไปแทงเลย อืม สุดยอด ไหนมีใครอีกไหม อ๋อ เนี่ยมีข้างบน สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ อืม แพรรี่ไง แล้วก็ อืม ยิงแบบจอห์นวิกไง รีโหลดรอ เฮ้ย โอ้โห ยังเกิดอีกเหรอ อืม เอ้ย โอเค นิ่งแล้วหนึ่ง รีโหลดรอ ชุบ ตรงนี้มีของ โอ้ ทับทิมหนึ่ง เอา เฮ้ย ยิง แล้วก็เข้าไปเตะไง อืม
Give me a break already.
โอเค ตายยัง อุ๊ย ยัง อืม โอ้ย คิติคอล เยี่ยม รีโหลดรอไง อ่ะ ได้เวลาหาของ อุ้ย ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยวลองเปิด อะไรเป็นสีเหลืองๆ เป็นที่ เฮ้ย ข้างในยังมีอีกเหรอ โอเค ไหนลองกดแผนที่ดู มีของอะไรที่ต้องไปเก็บไหม โอ้ เยี่ยมเลย มีเพชรเนี่ย เอ้ย อ่ะ กระโดด เฮ้ย อืม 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 ถีบ อืม เฮ้ย เอ้ย เตะลง เอาไม่ลง อืม อืม เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม อืม โอเค ตายยัง เออ เอาดินดินดิน <laughs> ศพดินได้ มันดินได้ โอเค จบยัง จบเหอะ ขอร้อง ลีออนจะได้ฟาร์มอย่างมีความสุขนะครับ อืม ตรงนี้มี ตรงนี้มันล็อกอยู่ ยังไม่หมดเหรอ โอเค น่าจะอยู่ในบ้านอีก มา แล้วเราก็เข้าไปไง เอาลุง ไม่รู้ตัว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวใครปามา โอ้โห มีทำครัว ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้ นี่ไงสมบัติ ไอ้เนี่ยกุญแจ ได้เวลาเอาไปเปิด เปิดตู้เซฟ ตรงนี้มีล็อกเกอร์ อ้าว สวัสดีครับ อืม เอ้ย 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 ปุ๊บ อืม อืม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังจะเกิดอีก ดีนะที่ซ่อมมีด อ่ะ อ่ะ เรารีบทำเวลาดีกว่า ผมว่ามันน่าจะมาเรื่อยๆว่ะ โอเค ผมรู้คน ผมรู้สาเหตุคนที่ปาละ เออ เอ้ย กุญแจ อ๋อ น่าจะเอาไปเปิดตรงประตูตรงนั้น เยี่ยม อืม ผมไม่รู้ว่าผมสายฟาร์ม ผมสายฟาร์ม เอ้ย มา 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 เอ้ย มาดี
Not bad, right?
อืม เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเหมือนมีสมบัติอะไรสักอย่าง ในแผนที่ มาอยู่ตรงส่วนไหน อ๋อ นี่เหรอ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ใจเย็นครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย อุ้ย สปินเนล วิ่งหนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเปลืองกระสุน เดี๋ยวเปลืองกระสุน ไปแล้ว ไม่อยู่ <laughs> ลีออนวิ่งชิวเลย ลีออน โอ้ ชุมนุมหมู่บ้านนะครับ ปล่อยให้เขาบ้าไป แล้วเราก็ไม่สนใจไง โอเค หันหลังอีกที ไม่มีสมบัติแล้วนะครับ โอเค เก็บเรียบร้อย แม่ ลีออนสายเก็บของนะครับ ชื่อทำไมลีออนวิ่งช้าจัง
Yeah,
อ่าโอเค
take a look. Something's bound to
อืมยังไม่ดูพ่อค้าเดี๋ยวผมขอนี่ก่อน นี่ไง แล้วเรามา อ๋อ ใช้ตรงนี้ได้ เยี่ยม yes เฮ้ย แจ๋วสิครับ โอ้แต่เรามีเพียงแค่สองอันเอง พ่อค้ามีอะไรให้แลกไหม แต่ผมก็คง เอ่อ แล้ว แล้วเราจะกดออกไง อ๋อ กด R โอเค
<laughs> God, welcome. Got a selection of good things.
อืม ผม
Good luck to you, stranger.
ผมขอซื้อมีดก่อน อ๋อ นี่ไง แล้วผมก็
Wish your enemies sweet dreams from afar,
นี่ไง บอกฟันดี ศัตรูของนายในจากระยะไกลได้เลยด้วยกระสุน
with a bullet straight through their heads.
อันพุ่งทะลุ ของพวกมัน
<laughs> Go on, take this as well.
อ๋อมันคือ การ เออนี่ไงถ้าเราซื้อตอนนี้นะครับ
Free of charge.
จะได้สโคป
You're a man of good taste.
เอคอก
Don't get yourself killed now.
โอ้เยี่ยมเลย ปืนจาก original นะครับ เอามาใส่ในเกมด้วย สุดยอดจริง นี่ โอ้โห พับ จี โอเค กด alternate นะครับ เพื่อซูม ซูมได้แค่สอง สองครั้ง โอเค แล้วเราก็ นี่คืออะไร อ๋อ หรือว่าต้อง ต้องอันนี้ป่าวะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้ อ๋อ มันต้องแปลแบบนี้ <laughs> เฮ้ย มา หมุนไง อืม โอเค แล้วก็เปิดเลย เฮ้ย มีมีดเล็กป่ะ โอเค แจ๋ว ใช้มีดเล็กนี่แหละ สวัสดีครับ ขออนุญาตกระโซกด้านหลัง เฮ้ย เฮ้ย ลุง อืม อืม เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง โอเค เฮ้ย มีป้าอยู่ข้างบน อ่า มาครับ มาครับ มา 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 ผมมีปืนนะป้า ผมมีปืน อ่า เยี่ยม เยี่ยม อ่า เยี่ยม สุดยอด เตะไง <laughs> ลูกเตะลีออนโคตรโหดเลย โอเค สุดยอดไปเลย ตรงนี้ โอ้ เฮ้ยนี่ไงในแผนที่ยังมีของอยู่ เฮ้ยถุงทรัพยากรใหญ่โอ้เจ๋ว น่าจะเอาไปคาบของชิ้นใหญ่นะครับ มันบอกว่าตรงนี้แถวนี้มันมีสมบัติอ๋อนี่ไง อืม ลีออนสายฟาร์มนะครับเราจะทำการฟาร์มจนกว่าจะหมด ของนะครับ มันคือยุคสมัยใหม่ที่ลีออนนั้นกำลังจะเกิด โอ้ย อุ้ยสักที มา ปึ๊บ เอ๊ะ นั่นไง ตรงนี้ล่ะ อำนาจของพวกมันเริ่มเริ่มเสื่อมถอยแล้วจงทำลายตุ๊กตาไขลาน วัด มาถึงอะไรวะ แต่ที่รู้คือได้ยินเสียงเลื่อย ผมไม่รู้ว่าผม reload รอกัน นี่ไงโหภาคเกิดภาคเดิมเลย ไงยังคงความ original แล้วก็ reload รอไง โอ้ shit เอ้ยตรงนั้นมีระเบิดเอาเยี่ยม ดูแล้วทำไงดี นี่ไงมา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  ฉันรู้ดีว่าฉันต้องทำยังไงอ้าวติดอย่างนี้เอามีดทิ่มไปทีนึง เฮ้ย มันจะมีมนุษย์ป้าอยู่ไม่ให้วิ่ง ไม่ให้วิ่ง อย่าอย่าอย่าเข้ามา ให้ให้เข้ามาแค่พี่ได้พอตรงนี้เหรอทำไงอ่ะหมอบสิครับ reload รอไปหนึ่งที เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งมาเอ้ย มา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  แล้วก็บึ้ม โหยังไม่ตายอีกเหรออืม เอ้ย แจ๋ว นี่แหละลีออนเอ้ยเกือบ เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรสีเหลืองๆ ไม่ไม่รอดแน่หลุดพ้นจากสายตา ตรงนี้เข้าได้ไหม
Won't open.
เปิดไม่ได้วะ เอ้ยนั่นบ้านคุณคุณวะ ตรงนี้ต้องใช้กุญแจ เออ โอเค อืม เปิด เปิด เอ๊ะเนี่ยเปิด ข้างใน ไม่มีของโอเค เข้าประตู โอ้ยนั่นมันบ้านหมู่บ้านของคนนั้นนี่หว่า ผมเชื่อว่าในนี้น่าจะ มีซัมติง แต่ก็แน่นอนนี่ไงนี่ไง ภาค original ก็มีนะ เอาจริงมันเอมีตัว
Too shabby.
อะไรบ้านล็อกไม่แน่นหน้า
Someone has shown up their neighbors.
เอ้ยไม่ไม่แน่นหนาเออไม่แน่นหน้าคืออะไรเนี่ย <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ รูปถ่าย ในที่สุดร่างกายของเขาเลือดสายเลือดของเราจงตอบแทนแล้วปิติยินดีเถอะ วัด
Old photos.
รูปเก่าๆ โอ้โห อ๋อนี่มันบ้านบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ โอ้นี่ได้กุญแจ เอ้ย ตรงนี้ผมจำได้ ตรงนี้น่าจะมีไข่ หรือเปล่า โอ้ย ไข่ไก่สีน้ำตาล เอ้า ทำไมเก็บไม่ได้ อ๋อ เนี่ย แจ๋ว ระเบิด แล้วเนี่ย ระเบิด มีเงิน โอเชตพัซเซิล ไม่รู้ครับ ขออนุญาตหาก่อน เอ๊ะ ตัวอันนี้เปิดได้ปะเฮ้ย เปิดได้ว่ะ เยี่ยม กันโดเป็นจิตวิญญาณนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลยไง สมุนไพร มา แล้วเนี่ย ด้วยความเสื่อมใสอันยิ่งใหญ่ของเจ้านายของพวกเขา ผู้คนได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้แก่ท่าน ชาวนาเรามอบพืชผลที่ดีที่สุดของเขา คนเลี้ยงหมูผู้ต่ำต้อยมอบหมูที่โตอ้วนที่สุดของเขา หญิงชราผู้ไร้ญาติมอบเด็กทารกอันเป็นที่รักของเธอ เจ้านายได้เห็นขวัญเหล่านี้และปลื้มปิติยินดี <coughs> อ๋อ น่าจะเป็นคำใบ้นะ พืชผลหมูทารก พืชผลหมูทารก โอเค เนี่ย พืชผลหมูทารก ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เนี่ยหมู <laughs> นั่นมันบัว โอเค คริสตัลหินอ่อน เอาไว้ใช้ทำอะไร เดี๋ยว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  อืม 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 แน่ ยังไม่ตายอีก ว้า ลีออนปาดเหงื่อ เก็บปืน ของเพียบ ภาคคลาสสิกยันมาภาคนี้ โอ้เชิด อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อย่างนี้ป่ะ โอ้โห easy แหม เลื่อนลงทีรู้ทันทีว่าน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ <laughs> วันที่สิบตุลาช่วงหลังมานี้มีสภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงไปรวงข้าวเริ่มเหี่ยวฉ่ำส่วนบัวก็ฟู่สองลุม วันที่แปดธันวาฉันเริ่มมีสัญญาณเรื่องความอดอยากนั้นเพราะเลิกเราเลิกทำงานที่ทุ่งนาข้าว และคำสั่งของลอร์ดแซดเลอร์นั้นถือว่าเป็นประกาศสิทธิ์ สามสิบมกราคมสามสิบคนได้ ไปเอได้จากไปเพราะอดอยากนะครับ เราได้เอาวัวห้าตัวไปทำอาหาร วันที่สิบเอ็ดมีนาคมเราผู้เฒ่าในหมู่บ้านมารวมตัวกันเพื่อทำการเสี่ยงทายนะครับคุกกี้คุกกี้เสี่ยงทายหกคนนะครับ ผู้ที่จะถูกเรียกบรรณาแก่องค์ เหนือหัวแซดเลอร์ วันที่อะไรอะเมษายนส่งไปอีกแปดคน วันที่อะไรอะสี่คนวันนี้ วันที่สิบเอ็ดคนวันนี้ วันที่อ๋อมีคนนอกสองคนหลงเข้ามาในหมู่บ้าน พวกเรา พามันไปยังบูชาเพื่อพิธีกรรม โอ้ชิต <coughs> สองคนนั้นน่าจะเป็นท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่ตำรวจ ตำรวจในตอนเริ่มเกมน่าจะพูดถึงนะครับโอ้ยนี่อะไร เฮ้ย มีบันไดวะ อ๋อพอดีไม่ได้ โอ้ย โอเค ต้องให้แอชลีย์นะครับ ตัวนี้มีกระสุน เปิดแมปอีกที มีอะไรเอ่ยที่ยังไม่ได้เปิด ไหนขอลองเปิดดูสิ อันนี้เป็นรูปภาพแซดเลอร์ โอเค เปิด เอ้ย มีกุญแจ สุดยอด อ่ะ ได้เวลาเดิน โอ้ นี่ไง พี่แกมาแล้ว ยิงไป ยิง สามนัด ไม่ระคายเคือง ทีทีเดียวกระเด็น โอ้ ปืนตก เดี๋ยวมัน ว้าว ผมเหยียบแขน ไม่มีของแล้ว เดี๋ยวทำไงดี สู้ไม่ได้ครับ สู้แรงไม่ได้
Accepted the gift.
เลือดของเองนั้นได้รับพรแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชุดแดง ยิงเข้าไป ไม่ระคายผิว ยิงเข้าไปอีก สวัสดีครับ เอด้าไอ้นี่ แม่ หัวหน้าหมู่บ้านถึงกับงง อันนี้มันใครวะเนี่ย ลีออน ลีออนสำลัก โอ้ย โอ้ย ลีออน งง งงไปหมด มาเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน พรศักดิ์สิทธิ์ในเลือดนั่นเหรอ อะไรกันวะเนี่ย จบนะครับผมนะ สำหรับใน อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามได้ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดูหนึ่งคน สิบคน หรือห้าคน หรือแม้กระทั่ง ยี่สิบ คนก็ตาม ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกินข้าวล่ะ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน